สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มสังกะสีอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของอาจารย์เอ จักรพรรดิครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่พี่เอ จักรพรรดินะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ได้มาดูแลในส่วนของเสียงอีสานนะครับ ในฤดูกาลนี้ครับทุกท่านครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าลาวเนี่ยชื่นชอบนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็อยากให้เสียงอีสานเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ลาวก็ได้โพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าผมคืนชีพเสียงอีสานด้วยความทุ่มเท และผมก็ต้องการคนที่พร้อมทุ่มเทไปกับผมนะครับพี่น้องนะครับ แฮชแท็กเอ จักรพรรดิ ซั่นพี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ พี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ ก็คือว่าแบบซี้ครับพี่น้อง ลาวบอกว่าลาวเนี่ย ถ้าเฮ็ดหยังลาวเนี่ยเฮ็ดจริงจังครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นมาเล่นๆครับทุกท่านครับ ทุกอย่างทุกสิ่งที่คิดที่ทำเนี่ย เราทำด้วยใจรักนะครับ พี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นการดูแลในส่วนของเสียงอีสานนะครับ แล้วก็บริหารจัดการทีมงานต่างๆนะครับ เวที ไฟ แสงสีเสียง รูปแบบเสื้อผ้าต่างๆเนี่ย ตั้งแต่แรกเนี่ย ลาวเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนจัดการทุกอย่างเลยครับพี่น้องนะครับ ส่วนแม่นกน้อยนะครับ ลาวก็เป็นคนดูแลในภาพรวมแล้วก็ออกไอเดียแล้วก็ปรึกษากันนะครับ พี่น้องนะครับ พออาจารย์เอคิดได้แล้วก็ส่งในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ ให้แม่นกน้อยเป็นคนดู เป็นคนตัดสินอีกรอบนึงนะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นที่ปรึกษาร่วมกันครับทุกท่านครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อาจารย์เอเป็นคนคิดและก็ออกแบบครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับนะครับ ลาวโพสต์แบบซี้นะครับ แสดงว่าลาวเนี่ยทุ่มเทแล้ว ลาวเนี่ยก็อยากให้น้องๆนะครับ ทีมงานต่างๆเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ก้าวไปพร้อมกันนะครับ เดินไปข้างหน้าด้วยกันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ลาวโพสต์แบบซี้นะครับ ก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่าความภาคภูมิใจในชีวิตมักเกิดจากการทำในสิ่งที่ยากๆได้สำเร็จนะครับ เพราะถ้ามันง่ายไปแสดงว่าใครก็ทำได้นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ หลังจากลาวโพสต์ไปก็มี FC นะครับ มาคอมเมนต์เยอะมากครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าดีสุดค่ะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าที่สุดเกินร้อยค่ะนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์เก่งที่สุดเลยค่ะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถูกต้องที่สุดค่ะอาจารย์ ทำได้สำเร็จ ดีต่อใจมากๆ สมหวังในทุกวันด้วย คนนะคะอาจารย์นะครับ ก็คือท่านนี้ก็บอกว่าดีใจนำเด้อนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในทุกมื้อนี้ครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสุดๆ ไปเลยครับนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเก่งมากเลยจ้านะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์เป็นต้นแบบที่ดีทุกๆ ด้านของชีวิต รักและเคารพศรัทธาอาจารย์มากๆ ค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกแบบซี่ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดไปเลยพ่อนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าไอดอล ไอดอลครับนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์เก่งที่สุดเลยนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าจริงค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ ไปอีกคอมเมนต์โพสต์หนึ่งนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าพ่อเก่งที่สุดเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อันนี้น้องพิซซ่าครับ มาเองครับ บอกว่าพิซซ่าพร้อมทุ่มเทไปกับพ่อเสมอนะครับ ทุกท่านครับ พิซซ่านี่ก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่ลูกแพรนั่นครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์เอ น่ารักมากๆ ค่ะ ที่สุดเลยค่ะ มากความสามารถ รักอาจารย์เอและครอบครัวนีออนมากมายค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแฟนคลับทุกคนพร้อมเคียงข้างอาจารย์เสมอนะครับ พี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามาติดตามเสียงอีสานเพราะอาจารย์เอนะครับ ทุกท่านครับ ป๊าด พี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ ตั้งแต่อาจารย์เอเข้ามาเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงในส่วนของเสียงอีสานยุคใหม่เนี่ย ไปในทางที่ดีขึ้นครับทุกท่านครับ คิวงานตอนนี้เนี่ยเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ ทั้งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ธันวาคม ยาวถึงปีหน้าครับ เดี๋ยวสิเอาคิวงานมาให้เบิ่งครับ คลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ ส่วนคลิปนี้ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ